โอ้โห ดู รากขาวอวบๆเลย แต่กอดีมากนี่ ข้าวสวยๆนี่กอแบบใหญ่ๆ รากยาวๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเซรั่มพืชซับนาคานะคะ ของเรานี่บอกเลยว่าเข้มข้นมากนี่ที่นาตรงนี้นะคะ เป็นของคุณสุรัตน์นะคะ นี่ใช้เซรั่มพืชซับนาคานะคะ ดู รากขาวยาว นี่ดูรากขาวมากๆเลยนะคะอวบๆเลย แต่กอดีมากๆเลยนะคะ นี่ใช้เซรั่มพืชซับนาคานั่นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหา ตัวช่วยที่จะทำให้ผลผลิตงามแบบนี้นะคะ แนะนำเลยเซรั่มพืชซับนาคาตอบโจทย์แน่นอน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไร้สารเคมีนะคะ นี่ถ้าใช้คู่กับ นี่ ปุ๋ยน้ำซับนาคีนะคะ นี่ครบจบเลยไม่ต้องไปหว่านปุ๋ย นี่เลย ประหยัดด้วยนะคะ ต้องบอกว่าซองนี้นะ ใช้ได้ สี่สิบ ไร่เลย หนึ่งซองสิบ กรัมนะคะ ใช้ได้ สี่สิบ ไร่เลย ฉีดพ่นบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย โอ้โห